ศาลเขายังไม่ได้ตัดสินป้าคำใสพูดอย่างนี้นะคะ
นี่นะคะ เช้านี้นะคะ รถนักเรียนมาแล้วนะคะ รถคันนี้แหละค่ะคือรถตาเก่งนะคะ
ก็ไม่มีใครผิดใครถูก
ไปสกลทุกวันนะคะนี่ค่ะน้องมาต่อยก็ไปโรงเรียนแล้วนะคะ
เพราะว่า ศาลยังไม่ได้ตัดสิน
นี่ค่ะ
เข้าใจบอ
รถคันนี้นะคะ
เจ้าเข้าใจไหมกับคิดไหม
รถสกลเตางอยนะคะนี่ค่ะน้องมาต่อยก็ไปโรงเรียนทุกวันนะคะ
โมเมนอยากเว้าหยังก็เว้า
ถ้าเป็นวันโรงเรียนน้องมาต่อยก็ไปโรงเรียนทุกเช้านะคะ ตื่นมาก็ค่ะ ตื่นมาแต่เช้าแล้วก็ รอรถที่นี่นะคะรถก็มาทุกเช้านะคะ
กลัวน่ะให้กลัวทางที่ถูก
นี่ค่ะ ไปแล้วค่ะ นั่งรถนะคะ มีรถนักเรียนนะคะ
ไม่ใช่ว่าทางผิดก็กลัว
รับส่งนักเรียนนะคะ
ทางถูกก็กลัวกลัวกินหมด
ค่ะ สกลเต่างอยนะคะ
อย่ามั่ว
ไปแล้วไปแล้วค่ะ
นะคะ
น้องมาต่อยก็ขึ้นรถไปโรงเรียนแล้วนะคะน่ารักค่ะ
ถ้าเราทำดีแล้วเราไม่ต้องกลัวเราไม่ได้พูดอะไร
ไปโรงเรียนแต่เช้าทุกวันทุกวัน
เราไม่ได้เมานะคะ คนเขาก็เห็นทุกคนว่ามันกวนแท้ๆนะคะ
ค่ะ เห็นไหมคะนิกกี้ก็ค่ะ ได้กินหนังเค็มแล้วก็ <laughs> จิตใจดีงามค่ะ ค่ะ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  เห็นไหมคะ จอดพูดอะไรกับเพชรหยาดเพชรนะคะ
พูดอะไรก็ต้องค่อยต้องไปดูก่อน
ค่ะ น้องมาต่อยก็ขึ้นรถไปโรงเรียนแล้วนะคะ รถคันนี้แหละค่ะ วิ่งสกลนะคะ เต่างอยนะคะ แล้วก็มาที่บ้านกกอกกกตูมนี่แหละค่ะ ค่ะค่ะค่ะ คลิปนี้นะคะ มาอยู่กับแม่บุญถิ่นกกอกนะคะ ก็ค่ะ
เจ้าของเพชรก็เดี๋ยวพ่อฟื้นจะไปส่งวันนี้นะ
รถก็ เลยไปแล้วนะคะ
รถเขาไปรออยู่เดี๋ยวเพชรจะขับไปให้ใส่รถเลยอ่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
เอาโอ้ยเนาะอันนี้ก็เดี๋ยวนะคะ เอาเพชรเดี๋ยวพูดก่อน
ค่ะ เช้าเช้าก็จะมารดน้ำต้นไม้กับแม่ฮันนี่เนาะ เอาไอ้นี่ไปเลยบ่ เอากล้องไปเลยบ่ รถที่นี่ก่อนบ่ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาช่วยแม่ๆนะคะรดน้ำต้นไม้อีกรอบหนึ่งเนาะ เพราะว่าตอนเช้าเช้านี้ทำกันหลายคนก็จะ <laughs> เสร็จไวเนาะ ค่ะ เอาสายยางมาแล้วนะคะ แม่ฮันนี่ แล้วก็จะมารดที่ น้ำเปิดแล้วบอก
ดึงแล้วนะ ดึงไม่ได้
ค่ะ เดี๋ยวจะไปดึงสายยาง ไป
เดี๋ยวรดน้ำต้นไม้กันนะคะ อาจจะปิดเสียงนะคะนิกกี้เห่านะคะ ค่ะกันเหลืองนะคะ สวัสดีนะคะนี่ค่ะ
ไปเราก็จะดึงสายยางไป
แป๊บนึงแป๊บนึง ปิดเสียงก่อน
มาค่ะมาช่วยรดน้ำต้นไม้กัน
เอา
ค่ะมาค่ะเดี๋ยวแม่ฮันนี่รดก่อนนะคะเดี๋ยวแม่ถินก็จะรดทีหลังเนาะ ก็จะมี ช่วยกันนะคะช่วยกันนะคะรดน้ำผลไม้ละมือเนาะเดี๋ยวก็จะเสร็จเร็วไวๆเนาะ รดสองคนเมื่อวานก็เสร็จเร็ว
ไม่ได้เลยเอามาให้เลยเหรอ
ขอบคุณ10ท่านนะคะ162แล้วค่ะมาค่ะมาช่วยรดน้ำต้นไม้กัน ค่ะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อนะคะเดี๋ยวแม่ถินก็จะเป็นคนดึงสายยางไปให้แม่ฮันนี่นะคะแม่ฮันนี่ก็จะเป็นคนรดก่อนนะคะเดี๋ยวก็จะช่วยกันเนาะ นี่ค่ะหน้าบ้าน เมื่อวานก็พากันทำนะคะก็เลยเสร็จเร็วเนาะวันนี้ก็จะพากันทำอีกนะคะ ค่ะมุมนี้นะคะมุมหน้าบ้านก็ค่ะจะรดไปเรื่อยๆก่อนนะคะ
ไม่ได้จะกลับแล้วเหรอ
นี่ค่ะรดที่หน้าบ้านลุงนะคะตอนนี้ มุมนี้ก็ค่ะ จุดแรกนะคะเป็นจุดแรกนะคะเราก็จะรดไปเรื่อยๆค่ะ จุดแรกเราก็จะรดที่นี่ก่อนเดี๋ยวก็จะเรื่อยๆไปนะ
สวัสดีค่ะคุณพันธันดี
มาค่ะมาช่วยกันรดน้ำต้นไม้เดี๋ยวแม่ถินก็จะดึงสายยางมาเรื่อยๆนะคะเพราะว่ามันยาวเนาะ ก็จะทำสะดวกสบายเนาะมันยาว
คุณแม่พันดีกับคุณปลายฟ้าสวัสดีค่ะเรามาดูพี่ฮันนี่รดน้ำต้นไม้
ช่วยกันนะคะเดี๋ยวก็จะดึงสายยางมาเนาะมันยาวเนาะเราก็จะ รดให้เสร็จแล้วก็จะดึงมาที่นี่เลย ชุ่มชื้นนะคะเราก็ทำทุกเช้าเนาะรดน้ำต้นไม้กัน
สวัสดีค่ะ19ท่านนะคะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อมาช่วยกันนะคะร่วมด้วยช่วยกันรดน้ำต้นไม้เนาะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวแม่ถินก็จะดึงสายยางออกมา
สวัสดีค่ะหัวใจบวกบวกนะคะเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ
ขอบคุณเช่นกันจ้าขอบคุณ10ท่านนะคะ
ธิดานะคะ นะโม
กดแน่ กดหาแน่
นะ
จ้าจ้า
เปิดเสียงแล้วล่ะกดหาแน่
แม่ทำผิดแล้ว บ้านเราต้อง ป้องกัน ใช่
กดเป็นบ่
เราก็บอกว่าให้ออกไป แล้วก็ชี้หน้าป้าคำใสด้วยป้า
โอ้
ใส่ล่ะ
บ่เป็น
อืม
เมื่อกี้มันว่า1 นาที
อืม
ก้มลงกราบ
<laughs> ตัวนี้
อ๋อ
บอกว่าไม่ต้อง
นี่
อืม
กราบ
เดี๋ยวเปิดเสียงก่อนเดี๋ยวสิเฮ็ดให้
บอกอ๋อ
อย่างนี้เข้ามาแล้วก็ไปที่อื่น
สงสัยมันสิ 1 นาทีเมื่อกี้นี่
เขาก็บอกว่าเขามาหาญาติเขา
ไปไป
เดี๋ยวจะเอาสายยางมา
เดี๋ยวแค่ 5 นาที
เป็นผู้ช่วย
ตลอดเลยเด้
แล้วผู้ช่วยบ้านกกอกนี่ก็คือมีผู้ช่วย
อยาวไปเนาะ
เดี๋ยว
นะคะ
เข้าไปข้างในบ้านก่อนนะ
แล้วก็ผู้ช่วยเสริม เขาก็บอกว่าไม่ใช่นะคะ ถ้าไม่ใช่ก็บอกว่าญาติเจ้าคือใคร เขาบอกว่านายสิงห์เขาว่าโอ้นายสิงห์ก็จะพาให้แม่ผู้ใหญ่ไปส่งที่นู่นนะคะ
ไม่มีค่ะวันนี้ของน้อย
เนาะก็ป้าคำใสก็ไม่ได้เอ่ยชื่อลุงว่าอย่างโน้นอย่างนี้แต่เขาก็พูดเรื่องลุงป้าคำใสก็เลยบอกเขา
ค่ะเข้าไปข้างใน
ว่าคุณไม่ต้องพูด เพราะว่า
รถไปเรื่อยๆนะคะ
ใคร ก็ไม่คิดว่า
หน้าบ้านนะคะตอนนี้
ลุงจะเป็นคนร้ายเขาบอกว่า ลุงนั่นแหละเป็นคนผิดก็เลยบอกว่าอย่าไปพูดอย่างนั้น
ติดด่านจ้าค่ะ
ลุงก็ไม่เคยทำผิดอะไรมาก่อนเลยลุงไม่ทำหรอกก็ดู ศาลเขาตัดสินซะก่อนป้าก็พูดแบบนี้นะคะ แล้วเมื่อเช้านี้ก็คนลุงว่า
รถข้างในบ้านนะคะที่
ที่ลุงอยากได้
ดูอะไรเอ่ย
ป้าคำใสก็บอกว่าไม่ใช่เพ้ราะว่าป้า
โอ ไอ้